กินข้าวค่ะผักกระเดา ผักกระเดาพี่น้องเอามาแต่บ้าน ผักกระเดาสดๆจากอีสานบ้านค่อยมะเขือ มา กินข้าว ข้าวหน่อยมาแสบเป็นเขา ยายสั่งว่ามันใส่สารพัดสมุนไพรนะคะ พริกหอมผักชีฝรั่งสะระแหน่นะคะลายตะไคร้นะคะ สวัสดีค่ะสายแล้วนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่อิ่มมาจ้า ยกถาดให้เลยค่ะวันนี้ ยำปลา จ้าหิวไม่พูดมากหิวสายแล้วค่ะ ยกถาดมาเลยค่ะวันนี้ยกถาดเลย ใส่พริกใส่เครื่องใส่ผักเยอะๆ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ผักกระเดากินกับหยังกับแสบมาตะลวก แซ่บ จ้าหิวไม่พูดมากหิวสายแล้วค่ะ ยกถาดมาเลยค่ะวันนี้ยกถาดเลย ใส่พริกใส่เครื่องใส่ผักเยอะๆแซ่บ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ยายสั่งว่ามันใส่สารพัดสมุนไพรนะคะ พริกหอมผักชีฝรั่งสะระแหน่นะคะลายตะไคร้นะคะ มันข้ามหน่อยมันแสบเป็นเขา กินข้าวตะไคร้ใส่เครื่องเยอะๆยายสั่งชอบ เน้นเครื่องค่ะยำปลาทู ผักกระเดากินกับหยังกับแสบวัตลวก สวัสดีค่ะสายแล้วนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่อิ่มมาจ้า ยกถาดให้เลยค่ะวันนี้ ยำปลา ค่ะผักกระเดา ผักกระเดาพี่น้องเอามาแต่บ้าน ผักกระเดาสดๆจากอีสานบ้านค่อยมะเขือ มา ต่อ ต่อซื้อมาใส่ตู้เย็นหลายวันนะ อืม ผักเป็นยานะคะ สโลแกนยายสั่งค่ะยำปลาทู เมนูโปรด ทำไมยายสั่งถึงชอบ แซ่บ ปูค่ะ ยำปลาทู ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองค่ะยำปลาทูกินปลาเป็นหลักกิน ปูค่ะ ยำปลาทู ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองค่ะยำปลาทูกินปลาเป็นหลักกิน จ้าหิวไม่พูดมากหิวสายแล้วค่ะ ยกถาดมาเลยค่ะวันนี้ยกถาดเลย ใส่พริกใส่เครื่องใส่ผักเยอะๆใครใส่เครื่องเยอะๆยายสั่งชอบเน้นเครื่องค่ะยำปลาทู สวัสดีค่ะสายแล้วนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่อิ่มมาจ้า ยกถาดให้เลยค่ะวันนี้ ยำปลา ทำยังไงพี่น้องคำหน่อยมันบ่แซ่บ ใครใส่เครื่องเยอะๆยายสั่งชอบเน้นเครื่องค่ะยำปลาทู ทำยังไงพี่น้องคำหน่อยมันบ่แซ่บ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ ยำปลาทูยั่วๆใส่เครื่องเยอะๆจ้า ตะไคร้ใส่เครื่องเยอะๆยายสั่งชอบเน้นเครื่องค่ะยำปลาทู ยำปลาทูยั่วๆใส่เครื่องเยอะๆจ้าจ้าหิวไม่พูดมากหิวสายแล้วค่ะ ยกถาดมาเลยค่ะวันนี้ยกถาดเลย ใส่พริกใส่เครื่องใส่ผักเยอะๆผักเป็นยานะคะสโลแกนยายสั่งค่ะยำปลาทูเมนูโปรด ทำไมยายสั่งถึงชอบ ยำปลาทูยั่วๆใส่เครื่องเยอะๆจ้า